นี่มันก๋วยเตี๋ยวเรือประมงคลชัดๆอ่ะ
นี่คุณมาพูดว่าก๋วยเตี๋ยวเรือฉันเนี่ยอัปมงคลได้ยังไงฮะ
ก็ผมพูดเรื่องจริงเนี่ยครับมีที่ไหนอ่ะเอาโลงศพมาวางไว้ที่หน้าร้านแบบนี้เนี่ยถ้าไม่ให้เรียกว่า อัปมงคลอ่ะแล้วจะให้เรียกว่าอะไรอ่ะ
เฮ้ย ตรงนั้นมีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยเหรอเนี่ย หิวพอดีเลยอะ แวะกินหน่อยดีกว่า เอาก๋วยเตี๋ยวชามนึงจ้ะ
จ้ะ น้องคะ น้อง น้องคะ
ค่ะ
<laughs> เอาเส้นอะไรคะ
เอ่อ เส้น เส้นเล็กค่ะ
<laughs> ได้ค่ะถ้าอย่างนั้นนั่งรอก่อนนะคะ
ค่ะ
<laughs> ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วค่ะ น้องคะ มองอะไรอยู่เหรอคะ
เออ ก็มองโลงศพที่ตั้งอยู่หน้าร้านไงคะ
ทำไมอะคะแปลกตรงไหนเหรอคะ
แปลกทุกตรงเลยค่ะ
<laughs> เออเดี๋ยวนะ พี่ว่าน้องหน้าคุ้นๆนะคะ น้องบิวหรือเปล่า
เออ ใช่ค่ะ พี่รู้จักหนูด้วยเหรอคะ
บิว พี่แอนเองจำไม่ได้เหรอ
พี่แอน พี่แอนลูกป้าดาเหรอคะ
ใช่จ้ะ โห นี่โตเป็นสาวจำแทบไม่ได้เลยนะเนี่ย
ฉันก็จำพี่แทบไม่ได้เหมือนกันจ้ะ
<laughs> แล้วนี่กลับมาเที่ยวบ้านเหรอ
อืมมาอยู่เลยดีกว่าจ้ะพี่
เดี๋ยว พี่ได้ข่าวว่าแกไปทำงานกรุงเทพไม่ใช่เหรอ
ทีแรกอ่ะก็ทำงานกรุงเทพนั่นแหละ แต่ว่าบริษัทที่ฉันทำงานอยู่อ่ะมันเจ๊ง ก็เลยกลับมาทำงานโรงงานแถวบ้านนะพี่ เออ
อืม
พี่แอน
หืม
ฉัน อยากรู้อะไรหน่อยได้ไหมอะพี่
อะไรอ่ะ
เอ่อ ทำไมพี่ถึงเอาโลงศพมาตั้งไว้หน้าร้านแบบนี้อะพี่ ฉันว่า มันดูหลอนๆน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้อะพี่แอน
<laughs> อยากรู้เหรอ อืม กินก๋วยเตี๋ยวชามนี้ให้หมดก่อนแล้วพี่จะบอก
จ้ะ
เป็นไงอร่อยไหม
อร่อยมากเลยพี่แอน ฉันนะไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวเรือที่ไหนอะอร่อยแบบนี้เลยอะ ว่าแต่พี่แอนจะบอกฉันได้หรือยังอะ ว่าทำไมถึงเอาโลงศพมาตั้งหน้าร้านแบบเนี้ย
จ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวมาก่อน70 บาท
อะไรอะพี่ฉันงงหมดละ
อืม
ขอโทษนะครับคุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
อ่ะไม่เป็นไรค่ะ
คุณเป็นพนักงานใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพอดีว่าฉันเพิ่งมาทำงานวันนี้วันแรกอะค่ะ
คุณคือคุณบิวใช่ไหมที่กำนันโต้งเนี่ยฝากงานมา
นี่คุณรู้จักพ่อฉันด้วยเหรอคะ
อ๋อปกติก็ตั้งกินกาแฟด้วยกันบ่อยๆครับ ผมเบนะครับเป็นหัวหน้างานของที่นี่ยินดีที่รู้จักนะครับคุณบิว
อ่า ยินดีที่รู้จักค่ะงั้นฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
ได้เลยครับ น่ารักดีเหมือนกันนะเนี่ย เอ้าคุณบิว พักเที่ยงเหรอครับ
เออใช่ค่ะ
แหมพอดีเลย ผมเพิ่งไปทำธุระกลับมาครับยังไม่ทันได้กินอะไรเลยคุณบิวจะว่าอะไรไหมถ้าผมขอไปกินข้าวกับคุณบิวด้วยครับ
เออ มันจะดีเหรอคะ
ดีสิครับดีมากด้วย
แล้วคุณเบย์อยากกินอะไรล่ะคะ
อ๋อก็แล้วแต่คุณบิวเลยครับคุณบิวอยากกินอะไรนะผมตามไปกินกับคุณบิวได้ทุกที่เลย
คุณเบย์แน่ใจนะคะ
<laughs> แน่ใจครับ
งั้นจัดไปค่ะ
งั้นก็เดินไปทางนู้นเลยครับรถผมจอดอยู่ตรงนู้น
อ๋อได้ค่ะ
ครับ บิว นี่คุณพาผมมากินก๋วยเตี๋ยวอะไรเนี่ยฮะ
ก็ก๋วยเตี๋ยวเรือไงคะ
นี่มันก๋วยเตี๋ยวเรือประมงคลชัดๆอ่ะ
อ่า
นี่คุณมาพูดว่าก๋วยเตี๋ยวเรือฉันเนี่ยอัปมงคลได้ยังไงฮะ
ก็ผมพูดเรื่องจริงเนี่ยครับมีที่ไหนอ่ะเอาโลงศพมาวางไว้ที่หน้าร้านแบบนี้เนี่ยถ้าไม่ให้เรียกว่า อัปมงคลอ่ะแล้วจะให้เรียกว่าอะไรอ่ะ ร้านคุณขายคนคงยังไม่พอยังขายสัมภเวสีหรือมั้งเนี่ยฮะ <laughs>
คุณเบคะ ทำไมคุณเบพูดจาไม่ให้เกียรติร้านพี่สาวฉันแบบนี้อะคะ
ฮะ นี่ร้านพี่สาวคุณเหรอ
ใช่ค่ะพี่แอนอะเป็นรุ่นพี่ฉันตั้งแต่เรียนสมัยมัธยม
บิล ผมว่าคุณเลิกคบรุ่นพี่คนนี้เหอะอะไรก็ไม่รู้อะสิ้นคิดมากเลยมีที่ไหนเอาโลงศพมาวางไว้ที่หน้าร้านอะฮะ นี่คุณผมจะบอกอะไรให้นะร้านก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณเนี่ยอยู่ต่อได้อีกไม่นานหรอกนะครับ เพราะอะไรเหรอเพราะว่าดูสิ่งที่คุณทำนั่นสิ โอ้ย
แล้วคุณรู้เหรอ ว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่ แล้วคุณรู้ดีแค่ไหนฮะถึงกล้ามาวิจารณ์ร้านฉันแบบนี้
รู้สิคุณมันก็คือพวกงมงายในไสยศาสตร์กราบไหว้บูชาได้แม้กระทั่งโลงศพคนตายเนี่ย อัปมงคลไปหมดเลย ทั้งคุณทั้งลูกค้า ใครจะกินก็กินไอ้ก๋วยเตี๋ยวอัปมงคลแบบเนี้ยผมไม่กินหรอกผมไม่อยากซวยอ่ะ
คุณเบ เดี๋ยวก่อนสิคะคุณเบ พี่แอนฉันขอโทษนะที่พาคุณเบมาร้านพี่แล้วก็มาพูดจาไม่ดีกับพี่อ่ะฉันขอโทษจริงๆนะพี่
ไม่เป็นไรหรอกพี่เข้าใจ
คุณเบ คุณเบ คุณเบคะเดี๋ยวก่อนค่ะคุณเบคุณเบ เดี๋ยวก่อนค่ะคุณเบเดี๋ยวก่อนค่ะ
อะไรของคุณอีกเนี่ย
ฉันว่าคุณควรไปขอโทษพี่แอนนะคะ
นี่คุณจะให้ผมไปกราบไหว้ก๋วยเตี๋ยวเรืออัปมงคลนั่นอีกเหรอนี่คุณบ้าหรือเปล่าเนี่ย
คุณเบคะฉันพูดว่าให้คุณไปขอโทษพี่แอนไม่ใช่ไปขอโทษก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ
นี่คุณบิวผมไม่อยากรู้เลยนะว่าคุณเป็นคนงมงายถึงขนาดนี้ มันก็เหมือนกันนั่นแหละคุณบิวนี่คุณเชื่อเรื่องงมงายพวกนี้ด้วยเหรอไอ้โลงศพเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่น่าเคารพบูชาหรือกราบไหว้เลยนะ
คุณเบคะฉันว่าคุณเนี่ยกำลังเข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้วค่ะ
เข้าใจผิดเหรอ นี่ผมเข้าใจผิดอะไรอ่ะ
ก็เข้าใจผิดเรื่องก๋วยเตี๋ยวเรือกับเรื่องโลงศพที่ตั้งอยู่หน้าร้านพี่แอนยังไงล่ะคะ คือความจริงแล้วเนี่ย
รู้ไหมว่าทำไมพี่ถึงเอาโลงศพเนี่ยมาตั้งที่หน้าร้าน ความจริงแล้วอ่ะที่พี่เอาโลงศพมาตั้งที่หน้าร้านเนี่ยเพราะว่าพี่เนี่ยจะเอาเงินไปหยอดในโลงศพไงล่ะแล้วพอถึงสิ้นเดือนเนี่ยพี่ก็จะเอาเงินที่หยอดทุกๆวันเนี่ยไปทำบุญโลงศพ ที่สำคัญนะพี่อ่ะเอาค่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแค่50 บาทส่วน20 บาทที่เหลือเนี่ยพี่ก็จะเอาไปหยอดในโลงศพเพื่อให้ลูกค้าที่มากินน่ะได้บุญด้วย
อ๋อ แบบนี้นี่เองอะ แหม มากินก๋วยเตี๋ยวร้านพี่แอนเนี่ยทั้งอิ่มท้องแถมยังได้บุญอีกอะ ไอเดียการตลาดของพี่แอนอะสุดยอดไปเลยอะพี่
ใช่
และเหตุผลที่พี่แอนเขาทำแบบนั้นน่ะก็เพราะว่า
แม่ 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 แม่เป็นอะไรอ่ะ แม่ รถโรงพยาบาลต้องเรียกรถโรงพยาบาลแม่โทรศัพท์โทรศัพท์โอ๊ยแม่แม่จ๋า แม่เป็นอะไรอ่ะ แม่ แม่ แม่รอหนูแป๊บนึงนะเดี๋ยวหนูเรียกรถโรงพยาบาลให้แม่ แม่จ๋า รอหนูก่อนนะ แม่แม่จ๋า แม่จ๋าแม่อย่าเป็นไรนะ แม่ แม่ แม่จ๋า แม่ฟื้นมาหาหนูก่อน แม่ แม่ หนูคงต้องเผาแม่ด้วยเชิงตะกอนนะแม่ ลำพังหนูเองอะ หนูคงไม่มีปัญญาซื้อโลงให้แม่หรอกจ้า แม่ หนูขอโทษ
คุณเป็นลูกสาวของคนตายหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ คุณมีธุระอะไรเหรอคะ
นี่ครับ เงิน50,000ผมขอร่วมทำบุญด้วยได้ไหมครับ
ทำไมเหรอคะ
เพราะว่าป้าดา มีบุญคุณกับผมมาก ผมตามหาแกมานาน จนกระทั่งทราบข่าวว่าป้าดาเสียชีวิตแล้ว ผมก็เลยรีบมานะครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณมากๆเลยนะคะ แม่ แม่จ๋า หนูมีเงินซื้อโลงให้แม่แล้วนะ ขอบคุณคุณมากๆนะคะ แม่ หนูมีเงินซื้อโลงให้แม่แล้วนะ
คุณกำลังจะบอกผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่สาวคุณน่ะสร้างบุญสร้างกุศลด้วยโลงศพนั่นน่ะเหรอ
ก็ใช่นะสิคะ
นี่ผมเข้าใจผิดเองเหรอเนี่ย
ทีนี้คุณไปขอโทษพี่แอนได้หรือยังคะ
กลับมาทำไมอีกอะ ร้านนี้มันเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออัปมงคลไม่ใช่เหรอ
คุณครับ คือผม ต้องขอโทษคุณด้วยนะครับผมต้องขอโทษจากใจจริงเลยอะที่ผมพูดจาไม่ดีกับคุณเมื่อสักครู่เนี้ย ผม เพิ่งเข้าใจว่าสิ่งที่คุณทำอะมันดีขนาดไหนอะ
บิว นี่บิวไปเล่าเรื่องที่พี่เล่าให้บิวฟังหมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะพี่แอน คือ หนูไม่อยากให้คนเข้าใจผิดเรื่องพี่แอนนะคะ
ก็พี่บอกแล้วไงว่าไม่เป็นไรเลย ใครเขาจะคิดยังไงจะเข้าใจผิดยังไงเนี่ย มันไม่สำคัญเท่ากับการกระทำหรอก
ถ้าบิวเขาไม่เล่าให้ฟังอะ ผมคงไม่รู้ซึ้งถึงคนที่เขาไม่มีเงินแม้แต่จะซื้อโลงศพให้แม่ตัวเองอะ เพราะแบบนี้ใช่ไหมครับคุณเลยตั้งใจที่จะทำบุญโลงศพตั้งแต่นั้นมา
ใช่ค่ะ ฉันก็เป็นคนหนึ่งที่ ไม่มีแม้แต่กระทั่งจะซื้อโลงศพใส่ร่างแม่ ฉันเลยเห็นใจคนที่ไม่มีเหมือนกัน ตั้งแต่นั้นมาเนี่ย ฉันก็เลยตัดสินใจขายก๋วยเตี๋ยวโลงศพ เพื่อเอาเงินที่ได้เนี่ยไปทำบุญโลงศพ ให้กับศพยากไร้ แล้วก็ศพไร้ญาติทั่วประเทศ ฉันไม่ได้งมงายแล้วก็บูชาสิ่งอัปมงคลอย่างที่คุณพูด
งั้นผมขอเหมาก๋วยเตี๋ยวร้านคุณทั้งหมดเลยได้ไหมครับ ถือซะว่าเป็นการไถ่โทษที่ผมทำไม่ดีกับคุณน่ะ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะคะ คนที่รู้ว่าตัวเองทำผิดเนี่ยและยอมรับผิดเนี่ยควรได้โอกาสค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ